ก็ต้องเลียเก่งๆนะต้องแบบโอ้โหพูดให้แบบเข้าหูไม่งั้นแบบกูไม่รักอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคนทั่วไปแม่งชอบคิดอย่างเงี้ยแต่จริงๆอยากจะบอกนะในมุมมองของการเป็นเจ้านายคนนะยิ่งเลียเนี่ยแปลว่าคนนี้แม่งทำงานไม่เป็นมันถึงต้องอาศัยการเลียเนาะเพราะมันไม่มีผลงานมันอาจจะเป็นแบบประโยคสุดคลาสสิกเลยนะที่เวลาเขาใช้ตัดสินลูกน้องสักคนเนี่ยเขาบอกค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอันนี้เรื่องจริงนะคือสุดท้ายนะจะชอบคนไหนมากมายแค่ไหนลองไม่มีผลงานดินะมันก็ไม่มีคุณค่าอะไรอะหรือในทางตรงข้ามนะเราอาจจะไม่ได้ชอบลูกน้องคนนี้สักเท่าไหร่ไม่มีโอกาสได้คุยด้วยเลยไม่รู้จักนิสัยใจคอเนาะโอ้โหแต่ผลงานมันแบบเป็นที่ประจักษ์อะสุดท้ายผลงานมันเสียงดังกว่าทุกอย่างเสมอสำหรับพี่เนี่ยถามว่าเฮ้ยจะรักลูกน้องคนไหนมากที่สุดนะก็ตอบโคตรง่ายเลยก็รักลูกน้องคนที่มีผลงานมากที่สุดนะแล้วมันก็จะกลายมาเป็นเงินเดือนเพิ่มเป็นโบนัสเพิ่มนะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเพิ่มนะเป็นพิเศษให้เขามากกว่าคนอื่นๆถามว่าเฮ้ยทำไมต้องได้มากกว่าคนอื่นอย่างนี้ไม่ยุติธรรมนี่หว่าก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วโลกมันไม่ได้ไม่ยุติธรรมนะแต่โลกมันจะจ่ายให้กับคนที่ทำนะไม่ใช่คนที่สักแต่ว่าพูดเพราะนั้นแม้กระทั่งตัวพี่เองก็เหมือนกันนะมาวันนี้ได้ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหพูดเก่งแต่ไม่ลงมือทำอะไรมันก็รวยไม่ได้มันก็มาถึงวันนี้ไม่ได้สุดท้ายทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยมันได้มาจากการลงมือทำทั้งนั้นนะครับถ้าสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะชอบคนแบบไหนที่สุดนะรักลูกน้องแบบไหนมากที่สุดก็รักลูกน้องที่พูดแล้วก็ทำทำแล้วก็พูดเป็นนักลงมือทำเป็นนักปฏิบัติชอบแบบนั้นนะที่สุดละ